โอ้ โดนไหมนั่น เอ้าโดนอยู่ <laughs> นึกว่าไม่โดน สวัสดีครับนานะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ก็ พานานะมายิงปลาเช่นเดิมนะครับผมว่างช่วงบ่ายๆนะครับมีเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงครับก็แวะมาดูหมายใกล้บ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามายิงปลานิลนะครับส่วนใหญ่ที่เจอช่วงหลังๆนี้จะเจอปลานิลนะครับค่อนข้างจะล่องลึกนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ้าได้ยิงนะครับผมจะวงกลมให้ดูว่าไอ้ตำแหน่งที่เราเห็นกับตำแหน่งที่ยิงลงไปเนี่ย มันต้องเผื่อประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นแค่เทคนิคคร่าวๆนะครับผมไม่ได้ยิงโดนทุกนัดทุกตัวนะครับผมแต่ให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับผมว่า เราเผื่อประมาณไหนนะครับเพราะว่าเรามีเวลาตัดสินใจในการเล็งเผื่อนี่แค่เสี้ยววินาทีนะครับเวลามาออกหมายจริงนะครับผม ซึ่งปลาที่นี่นะครับผม ตั้งแต่ผมมายิงช่วง 2-3 วันให้หลังนะครับยิงยากมากนะครับผม เรากะประมาณคิดว่าปลาอยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับลึกจากผิวน้ำนะครับแต่ความเป็นจริงลึกกว่านั้นนะครับเพราะว่าเผื่อเยอะก็ยังข้ามนะครับผมเท่าที่ยิงมา 2-3 ทีกับ เมื่อวานนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับว่าจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่าครับแล้วก็จะยิงโดนหรือเปล่านะครับผม ถ้ายิงโดนเดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูนะครับว่าปลาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเรายิงลงไปตำแหน่งไหนครับถึงจะได้ตัวนะครับผมเพื่อเป็นตัวอย่างให้นานะครับไปชมกันครับคลิปวันนี้ครับ ยิงไกลนะ ไหนอะ นู่นนะครับไกลๆนู่น ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยเห็นเงาเงา ไกลๆนู่น โดนเปล่า ทั้งลึกทั้งไก่ นี่จะข้ามหลังไปนิดเดียว เห็นแต่เป็นคีบๆ <laughs> คีบโบกอยู่ โดนจังหวะช่วงแสงไม่มาเลยครับแสงหมด ก้อนเมฆบังแสง สุ่มยิงดู เกือบได้ตัวแล้วตัวนี้ล่องไปล่องมาอีกแล้ว ลึกจัด ปลานิลครับ ผ่านหน้าเปิดกล้องไม่ทันนู่นกว่าจะได้ยิงปลาจนจะไปนู่นละ เซ็งเลย โอ้ โดนไหมนั่น เอ้าโดนอยู่ <laughs> นึกว่าไม่โดน <laughs> โอ้โหล่องมาลึกๆ นึกว่าไม่โดนครับตอนแรก ล่องมาลึกๆนะครับ อ่ะโดนอยู่ โดนเต็มหรือเปล่า นึกว่าไม่โดนซะแล้วครับตอนแรก ลอยมาจากฝั่งขวานะครับลอยมันลึกเลยนะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นึกว่าไม่โดนนะครับตอนแรก ลอยมาแต่ขวาแต่ไกลเลยฮะล่องมาลึกๆครับ ล้อพอดีจังหวะจะยิงนี่มันขึ้นมาใกล้ผิวนิดนึงนะครับ ห่างจากผิวประมาณเกือบ น่าจะเกือบฟุตนึงได้ครับ ว่าจะไม่โดนซะแล้ว เมื่อวานผมก็มานะครับผมเมื่อวานนี้มาเจอปลาล่องลึกทั้งนั้นเลยนะครับยิงไป3ทีไม่โดนนะครับ มาช่วงค่ำครับแสงไม่มี เสียดายมาก โอ้โห หอบกันมา ทั้งสาหร่ายเลยฮะ งานเข้าแล้วครับ โอ้โห ตัวแรกด้วย โอ้ โอ้โห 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 หนักสาหร่ายนะครับ โอ้โห นี่นะครับ จะเอาขึ้นยังไงครับสาหร่าย ถ้าเราไม่ดูด้วยนะครับไม่รู้ด้วยนะครับว่ามัน โดนเต็มหรือเปล่าครับกลัวยกแล้วขาดด้วย เดี๋ยวลองเลยลองเสี่ยงเลยแล้วกันนะฮะ เสี่ยงเลยแล้วกัน เสี่ยงเลยแล้วกัน เชือก80 ปอนด์ครับ อู้หนักจัดครับ โอ้โห เสร็จคงต้องเอาไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงไปเอาเนาะเอาชัวร์ดีกว่านะครับประมาณนะครับ ตัวแรกครับ โอเคครับมีแต้มแล้วครับเดี๋ยวค่อยลงไปเอานะครับผม จาก รอสักพักแล้วนะครับ ปลาน่าจะน็อกแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดึงขึ้นนะครับ ตัวแรกที่เรายิงไปนะครับ เพราะว่าสวะก็เริ่มน่าจะบางขึ้นแล้วครับเบาขึ้นเพราะว่าตอนแรกมันอมน้ำแต่นี้น่าจะเริ่มเบา ลองเสียงดึงขึ้นครับ โอเค ได้มาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับปลาตัวแรกของเรา น่าจะใส่เกือบโลอยู่นะครับต้องไปชั่งดูนะครับ โอเคนะครับ ปลาล่องลึกครับยิงยากนี่ขนาดเผื่อตั้งเยอะครับโดนมินมินเองนะครับ นี่เกือบไม่ได้ตัวนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับ ไปชมกันครับ ยิงไปสักพักนะครับลมเริ่มมาแล้วนะครับ เกตใบไม้นะครับ ฟ้าเริ่มครึ้มนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับฝนน่าจะกำลังมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้าไม่เข้าท่ายังไงคนต้อง แวะไปหลบฝนที่บ้านก่อนนะครับถ้าฝนหยุดตกยังไงอาจจะลงมายิงต่อนะครับถ้าไม่หยุดก็คงต้องมีผลงานแค่นี้นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ นี่ครับมีนานามาตีปลาชะโดนะ นี่ฝนกำลังลงเม็ดนะครับผม กำลังจะหนาเม็ดครับ นั่นแหละครับย้ายหมายมาสักพักยังไม่ทันได้ยิงเลยนะครับผม ฝนลงนะเดี๋ยวคงต้องถอนตัวขึ้นไปหลบฝนอยู่บนบ้านก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่า ฝนหยุดยังไงจะลงมาดูใหม่นะครับถ้าไม่หยุดก็คงจะมีผลงานเท่าที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าฝนจะหยุดไหมครับ สรุปก็ฝนไม่ยอมหยุดตกนะครับผมผลงานก็มีปลานิลตัวเดียวนี่แหละครับวันนี้ <laughs> รอดแห้วครับ ยังไงครับก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับต้อมฟิชออนนะครับผมก็ยังมีผลงานดีๆเรื่อยๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ออกหมายก็เจอฝนอย่างนี้แหละครับได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำคลิปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับต้อมฟิชออนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ